1 พฤษภาคมราคาทองร่วงแรงลงมาถึง 800 บาทนะคะ นายกสมาคมค้าทองคำคุณจิตติตั้งสิทธิภักดี บอกว่าช่วงนี้ราคาทองจะผันผวน พอสมควรเป็นไปตามนโยบายสงครามการค้าของทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ ซึ่งคุณจิตติบอกเลยว่าไม่มีใครคาดเดาได้ว่าประธานาธิบดีสหรัฐ จะทำอะไร นโยบายของทรัมป์ไม่มีใครคาดเดาใจเขาได้ทำให้นักลงทุนและกองทุนที่ซื้อไว้ล่วงหน้า มีการเทขายเพื่อทำกำไรระยะสั้น คาดการณ์สถานการณ์แบบนี้น่าจะเป็นไปอีกสักพักหนึ่งค่ะ ในการทองร่วงนะ เพื่อปรับฐานรอจังหวะสู่แนวโน้มขาขึ้น แต่ยังไงก็ขึ้นตามค่าเงิน สงครามการค้าสงครามเศรษฐกิจ นโยบายของทรัมป์คาดการณ์ว่าปลายปี คุณผู้ชม ปลายปีนายกสมาคมค้าทองคำของไทยคุณจิติ คาดการราคาทองโลกจะอยู่ที่ 3,800 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ส่วนราคาทองไทย เป็นไปตามที่หลายคนคาดไหม 58,000 ถึง 60,000 บาทต่อบาททองคำ ปลายปีนี้ราคาทอง ขึ้นน่าจะถึงบาทละ 60,000 ค่ะ ขึ้นอยู่กับค่าเงินบาท ด้วย คุณจิติบอกว่าช่วงนี้ราคาทองร่วงแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนติดต่อกันมาหลายวัน 1 พฤษภาคม ร่วงไป 800 บาท ทองแท่ง รับซื้อบาทละ 51,000 บาท ขายออกบาทละ 51,100 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 50,086 บาท 64 สตางค์ ทองรูปพรรณขายออกณ 1 พฤษภาคม 51,900 บาท เคยขึ้นไปถึง 53,000 กว่าๆแต่ 1 พฤษภาเนี่ย ขายออกอยู่ที่ 51,900 รูปพรรณแม้ราคาจะผันผวนช่วงนี้ แต่คุณจิติมองว่าอย่างไรก็ตาม ราคาที่ลงไม่น่าจะหลุด 50,000 ไม่น่าจะต่ำกว่า 50,000 บาท แล้วมองว่าปีนี้ทองคำยังเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยและยังน่าลงทุนสำหรับนักลงทุนที่ซื้อไว้เก็งกำไรระยะสั้น และผู้ที่มีเงินออมซื้อลงทุนระยะยาว หลังไตรมาส 3 เป็นต้นไป ราคาทองมีแนวโน้มขาขึ้น เป็นการวิเคราะห์ณ 1 พฤษภาคม 2568 จากนายกสมาคมค้าทองคำคุณจิติตั้งสิทธิภักดีค่ะ